สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมซับกิฟสัน และคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม เกมอะไรวะ Roblox Tower โอเค ต่อเลย เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับวิธีการหาตัวละคร Legendary นะ หรือว่าตัวละครสีทองในเกม Roblox Tower นะครับ จริงๆ มันไม่ได้หายากขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ นี่นี่นี่ผมให้ดูก่อน สีเหลืองอย่างนี้นะครับ เขาเรียก Legendary นะ โอเค ทีนี้เรามาดู quest ลูกกวาดกันนะครับ เราก็อยู่ในอีเวนต์ฮาโลวีนเหมือนเดิม และผมจะขอแนะนำซื้อกล่องฮาโลวีนมาขายนะครับ รีบขายนะคุณผู้ชม ตอนนี้ราคามันยังแรง เดี๋ยวให้ดูนี่หน้าตากล่องฮาโลวีนก็เป็นอย่างนี้ เอ้ยไม่เปิดไม่เปิด เออ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ คนในเซิร์ฟต้องการกันมาก ราคาแพงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ เพราะเขากำลังล่าตัว Legendary ตัวใหม่กันอยู่นะครับ แต่ผมไม่สนใจอะผมเปิดไปผมก็เกลือนะ ผมเลยเอาไปขายดีกว่า วิธีการนี้ง่ายมากเลย เรามี 500 candy ไปแลกมาปุ๊บ แล้วเราก็เอามาประกาศขายนะครับ ประกาศไปว่าขายกล่องอีเวนต์ นี่ขายกล่องใหม่นะ 150 เพชร ราคากลางๆเลยนะครับ ถ้าคุณโหดหน่อยก็ 170 ก็ได้ แต่ผม 150 นะ แป๊บเดียวมีคน trade ดูเลย เอาเงินมา เอาเงินมา show me the money นี่ เห็นไหม เราก็แลกไปนะครับ แป๊บเดียวเราได้แล้ว 150 เพชร ง่ายมากเลย กล่องมีราคานะครับ ตอนนี้เพราะว่ามันยังหายากอยู่ แต่ถ้าอีกหน่อยไม่รีบขายเดี๋ยวจะเสียใจนะ เพราะราคามันจะถูกลง trade มาทำไมอีกครับเนี่ย มีอะไร อุ้ย หมดแล้วครับพี่ เขาใส่มาอีกแล้วนะ 150 แสดงว่าเขาอยากได้อีกกล่องนะครับ เห็นป่ะคุณผู้ชม เพชรมันหาง่ายมากนะ ช่วงเทศกาลแบบนี้ ขอให้แลกกล่องแล้วก็เอาไปขายนะครับ เพราะว่าเปิดเองมันอาจจะเกลือไงคุณผู้ชม อาจจะไม่คุ้ม แต่ถ้าเกิดว่าเปิดได้ตัวดีๆมันก็คุ้มนะ ทีนี้เราได้เพชรมาแล้วเราจะทำไงต่อใช่ไหม ได้เพชรมาก็ง่ายเลยนะครับ โอ้ยเข้าปากช้างแล้วน้อง เคลียร์ เราจะรับตัวอะไรดีอะแต่ว่าพี่จะเริ่มที่นินจาแล้วกันนะ นินจามันถูกสุดนะครับ รับไปสัก 70 เพชร <laughs> โคตรกดนะครับ ราคาตลาดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 100 เพชรตอนนี้ ผมรับแค่นี้แหละ 70 ถ้าได้ก็ดีนะ ไม่ได้ก็ไม่เอานะครับ เพราะว่าตอนนี้เพชรมันอยู่ในตัวแล้วไง ซื้ออะไรก็ได้ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยผมหาเลเซอร์มาเล่นน่าจะดีกว่านะ ผมว่าหาเลเซอร์มาเล่นเลยนะคุณผู้ชมผมเจอพ่อค้าคนหนึ่งนะครับ ขายเลเซอร์ 130 นะครับ เลเซอร์ก็คือรถถังนะคุณผู้ชม ในเซิร์ฟเรียกกัน ไอ้รถถัง มันเก่งไหม ก็พอได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบหุ่นยนต์มากกว่า แต่รถถังเนี่ยนิยมเล่นกันเยอะในเซิร์ฟน่ะ เดี๋ยวแป๊บต่อราคาก่อนนะครับ เรานิสัยพ่อค้าก็ต้องต่อราคาหน่อยนะคุณผู้ชม เอาสัก 125 ไหมอะ <laughs> ต่อเล่นๆนะเผื่อเขาลดนะครับ แต่จริงๆเนี่ย130มันก็ราคากลางนะคุณผู้ชม ถ้าไปเจอ150แนะนำไม่ต้องซื้อนะครับ ถ้า120ได้อยู่หรือว่า100เพชรอย่างเงี้ยอันนั้นดีเลย แต่ถ้าแพงกว่า130ไม่ต้องไปซื้อนะครับ มันแพงเกินไป ผมไม่ต่อแล้ว เอาไป130เลยแล้วกัน จะได้จบๆคอนเทนต์ จะได้ไปทำคลิปอื่นไม่มีอะไรหรอก ไม่งั้นนี่ผมต่อจริงนะเว้ย ผมต่อเหลือแค่100เพชรแค่นั้นแหละ <laughs> เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ง่ายปะแค่นี้เราก็ได้ตัวละคร Legendary มาครอบครองแล้วนะ Laser Camera หรือในเซิร์ฟเรียกกันไอ้รถถัง เป็นไง ง่ายปะคลิปนี้ ใครที่หัดเล่นก็ลองดูนะ รับรองมีตัวเล่นแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย